ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็นเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ร่างกายอาจจะมีอาการที่ผิดปกติที่เราไม่ควรจะมองข้ามนะครับเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับสำหรับอาการการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนนะครับว่าระบบของร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติซึ่งไม่ได้เป็นเพียงปัญหาเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันโดยตรง หลายคนเนี่ยก็สูญเสียโอกาสจากการไม่สามารถเดินทางไปในสถานที่ต่างๆเพราะมีข้อจำกัดในด้านห้องน้ำอาจนอนหลับไม่สนิทเพราะกังวลเรื่องปัสสาวะอาจจะส่งผลให้กลายเป็นคนที่ไม่ชอบออกไปข้างนอกนะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราควรจะสังเกตอาการเริ่มต้นง่ายๆก็คือถ้าปัสสาวะบ่อยมากกว่าแปดครั้งต่อวันแถมยังมีอาการปัสสาวะเล็ดเมื่อไอจามหัวเราะ หรือทำกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหว ปวดปัสสาวะเมื่อไหร่ต้องเข้าห้องน้ำทันทีและมีอาการเหมือนปัสสาวะไม่สุดอยู่เสมอจนถึงอาการหนักก็คือกลั้นไม่ได้เลยราดทันทีเมื่อปวดปัสสาวะส่วนปัจจัยเสี่ยงนะครับก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง อายุที่มากขึ้นผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปพบว่ามีภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ถึง สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง โรคอ้วนน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดแรงบีบต่อกระเพาะปัสสาวะมากขึ้น สาม การคลอดบุตรด้วยวิธีธรรมชาติหรือการผ่าตัดเช่นการผ่าตัดมดลูก การผ่าตัดต่อมลูกหมากและ สี่ โรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคพาร์กินสันและภาวะสมองเสื่อมเป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันการเกิดภาวะกลั้นปัสสาวะไม่ได้โดยการบริหารกล้ามเนื้อหูรูดให้แข็งแรงดังนี้นะครับ หนึ่ง ฝึกขมิบกล้ามเนื้อหูรูดขมิบทำเหมือนกำลังกลั้นปัสสาวะโดยขมิบครั้งละประมาณห้าวินาทีแล้วหยุดสิบวินาทีทำซ้ำๆแบบนี้สิบครั้งเริ่มต้นอาจจะทำวันละสามเวลาในตอนเช้ากลางวันและเย็นทุกวันแล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนให้ถี่ขึ้น สอง ฝึกควบคุมการขับถ่ายพยายามกลั้นปัสสาวะให้นานขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยก่อนที่จะไปปัสสาวะให้ยืดระยะเวลาระหว่างการเข้าห้องน้ำแต่ละครั้งให้นานขึ้นแต่ไม่ควรกลั้นนานเกินไป สาม รับประทานอาหารที่มีกากใยเพื่อป้องกันอาการท้องผูกลดความดันในช่องท้อง สี่ ไม่ควรเบ่งปัสสาวะอย่างรุนแรงและปัสสาวะให้หมด หลีกเลี่ยงชา กาแฟ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ น้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มที่กระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อย และงดสูบบุหรี่ ไม่ดื่มน้ำมากเกินไป เพราะอาจทำให้ไตทำงานหนัก และเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการปัสสาวะเล็ด และ ห้า ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสม อย่าปล่อยให้น้ำหนักมากเกินไป เพื่อลดแรงบีบต่อกระเพาะปัสสาวะของหน้าท้องนะครับ ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ